โฆษกรัฐบาลเผยกรณีนายกรัฐมนตรีสั่งกระทรวงการต่างประเทศเจรจารัฐบาลรัสเซียโดยตรงในการจัดหาวัคซีนสปุตนิกวีในรูปแบบรัฐต่อรัฐล่าสุดได้รับคำตอบจากทางรัสเซียโดยประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินยินดีสนับสนุนรัฐบาลไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขจะนัดบริษัทตัวแทนวัคซีนหารืออย่างเร่งด่วน เจ้าหน้าที่นำรถพยาบาลเข้ารับตัวแม่ชีและผู้ปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมในตำบลป่าแดดจังหวัดเชียงใหม่หลังพบผู้ติดโควิด สิบเก้า แล้ว สี่สิบสอง รายส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุจากการสอบสวนโรคพบมีผู้ติดเชื้อหนึ่งรายเข้าปฏิบัติธรรมในช่วงสงกรานต์จนทำให้มีการติดเชื้อในวงกว้างส่วนการตรวจคัดกรองเชิงรุกที่บ้านเด็กกำพร้าหลังพบพี่เลี้ยงติดเชื้ออยู่ระหว่างรอผลตรวจซึ่งมีเด็กกำพร้า สิบเจ็ด คนเป็นเด็กเล็กอายุ สามถึงสี่ เดือนเจ้าหน้าที่ สิบสี่ คนและเจ้าของซึ่งเป็นชาวต่างชาติอีก สี่ คน กู้ภัยร้องต้องกักตัวเจ้าหน้าที่ถึง สาม คนหลังผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า อายุ แปดสิบหก ปีมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกญาติขอให้นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ยอมแจ้งว่าติดเชื้อระบุเสียใจที่มีการปกปิดข้อมูลทำให้อาสากู้ภัยเสี่ยงติดเชื้อไปด้วยวอนให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา